ฟ้ามีตา ขอเสนอตอน เงินบุญ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยายสะอาด ยายเร่ร่อน ท่าทางทรุดโทรม อยู่ตัวคนเดียวอาศัยพักพิง ข้างทางเป็นที่ซุกหัวนอน กำลังเก็บขยะอยู่ นิด ขับรถมาหายายสะอาดทุกครั้ง นิดเป็นสาวออฟฟิศ มีน้ำใจคอยช่วยเหลือยายสะอาดเสมอๆ นิดสงสารยายสะอาดจึงขอรับบริจาคจากเพื่อนๆในบริษัท อีกมุม แบงค์ บัว กับแก้ว เป็นเพื่อนร่วมงานในบริษัทเดียวกันกับนิด เห็นนิดกำลังรับเงินบุญที่จะไปให้ยาย ทั้งสองคนมีแผนไม่ดีที่จะหาเงินมาจ่ายค่าผ่อนบัตรต่างๆ ทั้งแบงค์และแก้วได้ทำการเปิดเฟซบุ๊กเพื่อขอรับบริจาคเงินโดยใช้ยายสะอาดเป็นเครื่องมือ เพื่อเป็นการหลอกต้มตุ๋นเอาเงินบุญทางออนไลน์ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามชมได้ในละคร ฟ้ามีตา ตอน เงินบุญ ออกอากาศวันเสาร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน